ถ้าเป็น Tabular Data Model มันก็คือโมเดลที่อยู่ใน Power บี ไอ เนี่ยแหละ แต่ยกไปอยู่บนฝั่งเซิร์ฟเวอร์
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะโหมดของมันคือโหมด
อืม เออ
Import ครับ
ต้องอย่าเข้าใจว่า
ถูกไหมไม่ได้ process
Live Connection แปลว่าข้อมูลสดใหม่นะ
นะครับ อือฮึ
ข้อมูลสดใหม่หลัง process นะครับ
และข้อดีก็คือเนื่องจากมันอยู่ที่ส่วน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 กลาง
อืม
นะครับ คนที่จะสร้างเจ้าตัว Power บี ไอ Report เนี่ย ก็แค่เกาะไปที่โมเดลที่ที่อยู่ส่วนกลางนะครับ แล้วอยากจะให้
อ๋อ
report ของแต่ละคนเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็ก็ตามอัธยาศัยนะฮะ
ได้เลยอืม
ประมาณนั้นแต่โมเดลนะอยู่ที่ตรงกลางนะฝั่ง
อะไรเงี้ยเหรอ?
Power บี ไอ นี่สะอาดตาเลยครับ
อ๋อดูโล่ง
นะฮะมีเฉพาะแบบเท่าที่ปล่อยออกมา
โปรแกรมออกมาอืม
อือฮึ
โอเค
จะประมาณอย่างนั้น
โดนจำกัด เราก็อาจจะแบบไม่ชอบ ผมสร้าง DAX ได้ไหม ห้า เค นะ K นะ ไม่ ไม่ผิดนะ ไม่ใช่ ห้า เมกนะ ห้า เค คราวนี้ผมพาทุกคนมาดูโหมดที่ สาม ครับ โหมดที่ สาม เนี่ยเป็นโหมดชื่อว่า Live Live แปลว่าสดใหม่ เมื่อกี้ Direct Query ก็สดใหม่นะ โอเค Live ต่างจาก Direct Query อย่างไรครับ อ่ะ อาจารย์ภคพงศ์ครับ
โหมด Live Connection เนี่ยนะครับ Power บี ไอ ออกแบบให้สามารถต่อไปที่แหล่งข้อมูลอยู่แค่ สอง แหล่งข้อมูลนะครับ
หนึ่ง
อย่างแรกก็คือ Analysis Service ที่อยู่บน On-Premise กับ Analysis Service ที่อยู่บน Azure นะครับ
ดังนั้นแปลว่าไม่สามารถ
อือฮึ
connect อย่างอื่นได้ ก็คือต้องเป็น เอส คิว แอล
ต้องเป็น Analysis Service
Analysis Service ด้วยไม่ใช่ Database
นะครับ ต้องเป็น Analysis Service แล้วมันคืออะไรครับ
นะครับ อ่ะ มันคืออะไร
จริงๆมันก็คือการคำนวณ Semantic Model นั่นแหละ
อืม
นะครับ แต่เราเอา Semantic Model เนี่ยไปไว้บนฝั่งเซิร์ฟเวอร์
อืม
โอเคไหมฮะ แล้วเจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นน่ะค่อยต่อไปที่แหล่งข้อมูลต้นทาง
อืม โอเค เดี๋ยวเรามี
นะครับ
insert ภาพนะครับ ให้ทุกคนเห็นนะครับ
อือฮึ
อืม
คราวนี้เจ้าตัว Power บี ไอ อ่ะมันเหลือแค่อะไร มันเหลือแค่เป็น
โอ้ visualize
ใช่ เหลือแค่เป็น visualization
เพราะว่าโมเดลไม่ได้อยู่ที่ Power บี ไอ แล้ว นี่คือถอดภาระตรงนี้ไปเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ไปใช้ศักยภาพของ sql Server Analysis Service
อ่ะ Service ใช่นะครับ ไปอยู่ที่ Analysis Service แทนแต่
อย่างนี้ไฟล์ก็ยิ่งก็เล็กเหมือนเดิม
ก็เล็กครับ ก็เล็กเหมือน Direct Query เล็กกว่า จะเล็กกว่าด้วยซ้ำ
อืมแทบไม่เหลืออะไรเลย
อือฮึ ครับ อ่า ก็ขนาดมันอาจจะโตขึ้นมาตามการวาง Visualization มากกว่า
อ๋อ ใช่ใช่แต่นิดนิดหน่อย
นะครับประมาณนั้น
อืม
อือฮึ
ข้อดีข้อดีคือผม
เร็วไหม
ผมเห็นข้อมูล real time เลยไหม
ก็ปกติถ้าเป็นโหมด
แบบไลฟ์
Live Connection เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ผม process process เจ้าตัว Semantic Model เจ้าตัว Power บี ไอ Report เห็นทันทีเลย อันนี้ไม่ต้องมาตั้งตั้งรีฟง refresh อะไรเลย
ไม่ต้อง refresh แล้วทุกคน
อือฮึ ครับ
รันปุ๊บ เห็นข้อมูลปุ๊บ โชว์ปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ข้อกราฟเกิบ ขยับขยับได้เลยใช่ไหมแต่
ใช่ แต่ได้ยินแต่ได้ยิน keyword ไหมครับเมื่อกี้
อ่า
เมื่อผม process นะครับ Semantic Model
ประเด็นคือตรงนี้เลยฮะทุกคน
นะครับ คราวนี้ Semantic Model ของผมอะถ้าผม process แค่วันละครั้งแล้วครับ
อ๋อ วันละครั้งผมก็เห็นข้อมูล
ใช่
อัปเดต
ไม่ได้อัปเดต
วัน อา ก็เหมือน
เร็ว
ใช่ไหม
เปลี่ยนวันละครั้ง
สุดก็วันละรอบ
ใช่ไหมต่อให้ Power บี ไอ เนี่ยมันจะรับรู้ทันที Power BI รับ Report รับรู้ทันที แต่การ process semantic model ผม process วันละครั้ง
วันละครั้ง
ยังไงก็แล้วแต่มันก็เหมือนกับ refresh วันละครั้ง
อา
ถูกไหมครับ
โอเค
ประมาณอย่างนั้น
ดังนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลแบบ real time อยู่ดี เพราะ เพราะทุกการ process เกิดอะไรขึ้น
ทุกการ process มันก็มีแล้วแต่ด้วยนะว่าโมเดลที่ใช้อะ semantic model ที่ใช้อะเป็นชนิดไหน
มีอะไรบ้างครับ
อ่าคือถ้าเป็น on premise เนี่ยเรามีให้เลือกระหว่าง
อ๋อ
multi dimensional data model กับ tabular data model
อือฮึ
มาเรียนได้นะครับ
ครับ
โอเคคนนี้สอนนะครับ
ครับ
โอเค
อ่าถ้าเป็น tabular data model มันก็คือโมเดลที่อยู่ใน Power บี ไอ เนี่ยแหละ แต่ยกไปอยู่บนฝั่งเซิร์ฟเวอร์
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะโหมดของมันคือโหมด
อืม เออ
import ครับ
อ้าว ก็ไปเป็นคอขวดอยู่ตรงนู้นแทน
ใช่ก็คือ
โอเค
ถ้าผมทำไมครับ process มัน มันก็คือการ
อืม
import ข้อมูลจากต้นทาง แล้วถ้าต้นต้นทางมันมหาศาล
ดาเข้ามา
โอเค
มันก็ทำไมครับ มันก็ใช้เวลานาน แต่อย่าลืมมันอยู่บนฝั่งเซิร์ฟเวอร์
อืม อา มันก็อาจจะใช้เกรดที่เป็น
ข้อ
Server Grade
อ่าข้อดีของมันก็คืออย่างน้อยลดภาระของฝั่ง Client ถูกไหมครับ
โอ้ Power บี ไอ ชิลเลย
Power บี ไอ Desktop ไม่ต้องมานั่ง process นะฮะ แต่ให้เซิร์ฟเวอร์ process แล้วมันก็กลายเป็น black box อยู่หลังบ้าน
อืม
นะครับ ไม่รู้แหละนะฮะทำตีสองตีสี่เสร็จก็จบไป
โอเค
อือฮึ
อย่าง อย่างองค์กรใหญ่ ๆ ส่วนใหญ่เขา process วันละครั้ง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น report แบบ T ลบหนึ่ง
โอเคที
นะครับ
ลบหนึ่งแล้วก็ประมวลผล
อืมซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเรารับไหวเรารับได้
ดึกๆดื่นๆ อืม
นะครับ
โอเค
เรารับกันได้ประมาณนั้น โอเค และข้อดีก็คือเนื่องจากมันอยู่ที่ส่วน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 กลาง
อืม
นะครับ คนที่จะสร้างเจ้าตัว Power บี ไอ Report เนี่ย ก็แค่เกาะไปที่โมเดลที่ที่อยู่ส่วนกลางนะครับ แล้วอยากจะให้
อ๋อ
report ของแต่ละคนเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็ก็ตามอัธยาศัยนะฮะ
ได้เลยอืม
ประมาณนั้นแต่โมเดลนะอยู่ที่ตรงกลางนะ
อะไรเงี้ยเหรอ?
ฝั่ง Power บี ไอ นี่สะอาดตาเลยครับ
อ๋อดูโล่ง
นะฮะมีเฉพาะแบบเท่าที่ปล่อยออกมาอือฮึ
คือจำนำมาอืม
โอเค
จะประมาณอย่างนั้น
โดนจำกัด เราก็อาจจะแบบไม่ชอบ ผมสร้าง DAX ได้ไหม?
ได้ครับ แต่ต้องไปอ่าสร้าง DAX ได้สองส่วน
อืม
ส่วนแรกไปสร้างบนเจ้าตัว Semantic Model ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ ก็บอกแล้วครับว่าจริงๆ
อืม
มันคือ Engine เดียวกันนะครับแต่
อืม
DAX มันใช้กับ Tabular Data Model
อืม
ถ้าเป็น Multi Dimensional Data Model อาจต้องเรียนเพิ่มแล้วต้องไปเรียน
อืม
เอ็ม ดี เอ็กซ์ แทน
โอ้ เอ็มดีเอ็กซ์
อืม
นะครับ
ถ้า Tabular ใช้
แต่เดี๋ยว
DAX
ใช่ใช่
ถ้า Multi Dimension ใช้ เอ็ม ดีเอ็กซ์
ดี เอ็กซ์
Multi Dimension
ครับ แต่ตอนนี้เรียนรู้ DAX ไว้ดีกว่า
อืมๆ
เพราะโดยโดยปกติแล้วนะตอนนี้เวลาแนะนำให้ใครใช้ก็เป็น Tabular หมด เพราะมันสอดคล้องกันหมดนะครับ
อือฮึ
คนสมัยนี้ถึงจะเอาโมเดลไปเป็น on premise
อืม
ไปเป็น analysis service ก็ก็เลือก Tabular กันมากกว่า
อา ดังนั้น ดังนั้น DAX เป็น ผมว่ามันเป็นทักษะนะ อาจารย์รู้สึกไหมว่ามันใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ ใช้มากขึ้นครับ
รู้สึกว่าถ้าสมมติเราคำนวณอะไรบางอย่างที่ซับซ้อนอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเรามีวิธีคิดวิธีมอง ซึ่งมันไม่เหมือน Excel นะ <chuckles> คนใช้
อาใช่
Excel ผมว่ามันแทบจะใช้ความรู้ Excel ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอเค sum average max min อะไรอย่างนั้นแต่ถ้า
อันเนี้ยเนื่องจากมัน มันมันเป็นข้อมูลแบบ multi dimension นะครับ
เออ
พอมันเป็น multi dimension เนี่ยอ่ะแล้วบางคนบอกเอาแล้วทำไมทำไมมันถึงเป็นเราเรียกมัน tabular
เออ ๆ
คือ tabular model เนี่ยมันคือการจัดเก็บแบบแบบ two dimension หรือเป็น table นี่แหละคำว่า tabular
อาครับ เป็นตาราง ใช่ครับ
ก็คือ worksheet ใน Excel อ่ะแต่เวลามองสามารถมองเป็น
อืม
multi ได้เสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราเขียน DAX เราต้องจินตนาการว่าแกนอะไรตัดอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ
เออ เออ เออ
ประมาณนั้น
โอเคครับ
อืม
ใครสนใจมาเรียนคอร์ส DAX ได้ไหมครับ ผมกับอาจารย์เอกสอนนะโอเค
ครับ
<laughs>
โฆษณาอะไรครับ อ่ะ
ครับ
อา
โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา
อันนี้อันนี้ยังหมุนติ้วติ้วเราเลิกเนาะ
อ่ะ โอเค อาจารย์
แล้วโหมด Live เราเรายังไงดีไม่ต้องเนาะ
Direct Query เรายังนั่นอยู่เลยครับ เดี๋ยวตัดฉับนิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวทุกคนนะครับ มาดูนะครับว่าวิธีการ Connect แบบ Live เป็นยังไง โอเค เดี๋ยวอาจารย์ demo เลยครับ นะ
อาจารย์ช่วย get data เนาะแล้วก็ต่อกับ
ครับ ได้เลยครับอา
analysis service
Analysis Service นะครับ
โอเค
โอเค
ใครที่สนใจดูว่าจะทำไอ้ Data Model ตรงนี้ทำไง ดูคลิปนี้ครับ โอเค สำหรับในตัวนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวอยู่ตรงหน้านี้แป๊บหนึ่งอะครับ เห็นไหมครับพอเราเลือกนะครับต้นทางเนี่ยเป็น sql Server Analysis Service
อืมอืมอืม
ไม่ว่ามันจะอยู่บน on premise หรืออยู่บน
อ๋อ
cloud อ่ะ
อา
มันจะมีโหมดนะครับ Connect Live โผล่เข้ามาแทนนะครับ
สองโหมดใช่ไหมครับ คอนอ่า โหมดแรกคือ Import
Import
โหมดสองคือ
กับ
Connect Live นี่คือ
Connect Live ไม่มี Direct Query
นี่คือความเจ๋งของตัวนี้
นะครับ โอเค อันนี้เราลองต่อด้วยโหมด Connect Live นะครับ
อืม ตุ้ม
อ่าก็ใช้ my current credential ไปเลยนะครับ ใช้ user ปัจจุบัน
อืม
อ่ามันจะเจอเป็นโมเดลครับ
โมเดล
อ่าเราก็เลือกโมเดลในนี้จะมีคำอธิบายจริงว่าตกลงแล้วมันมี
อ๋อ
dimension อะไรมี fact อะไรนะครับ
เอาไว้เขียนอธิบายจากคนที่ทำ Data Model ได้ใช่ไหมครับอืม
อ่าก็ได้นะครับก็เขียนเป็นคำอธิบายมา
โอเค
อันนี้ก็โอเค
อ๋อแต่แต่ไม่เห็นเป็นตารางตะเลิงอะไรเนาะ
ไม่เห็นมันเห็นเป็นโมเดล
อ๋อ โอเค
นะครับ ก็โอเคไป
Connect เป็นโมเดลทุกคนดู โหมด Live
เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ผมซ่อนเดทให้เหลือแค่เฉพาะ hierarchy ถูกไหมครับ
อ่ะไหนอาจารย์ยืดเดชมาดูครับ ว่าเห็นเท่าที่
เห็นอะไรครับ
เขาอนุญาตไหมฮะ
ใช่เห็นแค่ hierarchy เองนะครับ
โอ้โห
แต่เราซ่อนแค่เดทไง
อ๋อ อ่า อ่า
geography เราไม่ได้ซ่อนก็ก็ก็แต่เห็นฝั่งเดทเห็นไหมครับ
โอเค ก็จะเห็นครบถ้วน นะครับ
ฝั่งเดทเมื่อกี้ สามสิบ คอลัมน์เลย เหลือแค่นี้นะครับ
อ่ะไหน ถ้าสมมติเปิดมาแวบๆ รู้ได้ไงว่าอันนี้โหมดไลฟ์ครับ ดูตรงไหนครับ
ในข้างล่างครับ <laughs> ข้างล่างเห็นโหมด
อ่ะดูตรงข้างล่าง
ด้านล่างครับ
connection
ว่าเป็นไลฟ์นะครับ แล้วก็ปุ่มเหลือกี่ปุ่มนะอาจารย์
นะครับ อ่า ปุ่มก็เหลือ สอง ปุ่มนะครับ
โมเดล
จะเป็นโมเดลกับเจ้าตัว
Report Visualize นะครับโอเค
visualization นะครับ
เอาถ้าเอาเมาส์ไปชี้เป็นไงอาจารย์ อ่า โอเค มันจะขึ้นว่าเป็น Analysis Service
ใช่ มันจะขึ้นเป็น analysis service นะ
ใช่
ครับ
Analysis Service โอเค
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไข
อุ๊ยสัญลักษณ์ตรงนู้นก็มีความแตกต่างนะ รู้สึก โอ้
ครับ มันจะเห็นแต่ว่าซ่อนแต่เราปลดไม่ได้นะครับ
โอเค
ลองดูสิครับว่าปลดได้ไหม
อ่าไหนเห็นเดทนะ ขอใช้หน่อยสิ
นะครับ
เปิดมา ตุ้ม
ไม่ได้
เปิดไม่ได้ โอเคอ่ะ
นะครับ
โดนล็อก โดนล็อก อันนี้ก็ก็เหมาะสำหรับการ
อือฮึ
manage อันนี้อันนี้ผมมองนะ เหมาะสำหรับองค์กรที่มีคน manage ตรงนี้ แล้วก็ทุกคนสามารถ deploy โมเดลนี้แล้วก็กระจายไปให้ทุกๆ คนใช้งานได้ ดังนั้นโอเคครับ ทุกคนนึกภาพนะครับว่าในลักษณะของการที่มีโมเดล ผมมองว่ามันเหมาะสำหรับการที่เรา centralize โมเดลแล้วก็กระจายให้กับคนนี้อยากเอา report ไปเออพี่ทำไว้ละโมเดล เธอเอาไปใช้งานได้ แล้วก็ Power บี ไอ ไม่ต้องประมวลผล พี่ประมวลผลพี่เขียน เมทชง measure hierarchy hierarchy เรียบร้อยแล้ว เอาไปใช้ได้เลย นี่คือในโหมดนี้นะครับ limitation ก็คือมันก็จะแสดงผลแต่ว่าต้องต้อง process ใช่ไหมที่อาจารย์ภคพงศ์บอก
อ่า
โอเค
คือ คือคำว่า Live Connection น่ะ มันก็คนก็เข้าใจว่า อ๋อ มันต่อตรงอยู่เนาะ แล้วต่อแบบ
อา
Live เลยนะครับ ปัญหาคือถ้าเกิดเราไม่ process เพราะตอนนี้ Analysis Service ทำหน้าที่เป็นต้นทางแทนแล้วตัวมันเองเนี่ยทำหน้าที่ต่อไปที่ต้นทางอีกทีนึงจริงๆสำหรับ
อ่าโอเค อืม
Power บี ไอ เนี่ยต้นทางคือ
อืม
Analysis Service
ครับ
แต่ใน Analysis Service ต้นทางคือ Data Source
อ๋อโอเค น้องภาพนี้นะครับ เดี๋ยวทำ insert ไว้ให้นะฮะทุกคน
อ่าฮะ
โอเค
แล้วถ้าเราไม่ process อ่าตัว Analysis Service อะแสดงว่ามันไม่ได้ดึง Data จาก Data Source อะมาทำให้มัน
สดใหม่ ต้องอย่าเข้าใจว่า
ถูกไหมไม่ได้ process
live connection แปลว่าข้อมูลสดใหม่นะ
เออ
อือฮึ
ข้อมูลสดใหม่หลัง process นะครับอ่า
อาครับ
โอเค อาจารย์อยากเห็นเอาเหมือนเดิมเลย อาจารย์สร้างกราฟเหมือนเดิมให้ผมหน่อย แล้วก็เดี๋ยวผมอยากเช็คเรื่อง sizing แล้วก็ดูความหน่วงของการใช้งานนะครับว่า
อา ครับ
เหมือนหรือแตกต่างอย่างไร มาดูนะครับ
โอเค
เอาเป็นเรื่อง average เมื่อกี้ใช่ไหมอาจารย์
อา Average ครับอา
อืม
แต่ตอนนั้นเราดูตา ด้วย ด้วยเดือนเนาะ
โอเค อ๋อ
อา นะครับอันนี้จะเอาเดือนเหมือนกันไหม
อ่างั้นเราลากมา
เอาตัว
ได้เลย
Data ที่อา
ได้ได้ครับ
ได้เลย
ตัวเดียว
ได้เลย ตุ้ม โอเค
นะครับ
เดือน ตุ้มเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง อ่าดูดึงสักหนึ่ง measure นะครับ
โอเค
อ่า
อ๋อ มาเป็น อันนี้เป็น Hierarchy
อ๋อนี้มันเป็น hierarchy มา แต่ว่าจะลบน่าจะได้อยู่เนาะ
ใช่
ลบได้ครับ
อืม
เอาออกไป
โอเค เดือน
โอเคเดือน
อือฮึ
โอเคอาแล้วก็
อ๋อ แล้วนี้เรียง Jan Feb March เมื่อกี้ Data Model เขาทำไว้ให้ โอเค ก็สวยงามนะครับ แล้วก็อยากดูเมสัก measure หนึ่งครับ
อา ครับก็เป็นตัวของ
อันแรกเลยครับอันอันที่คำนวณมาใช่
Average เหมือนเดิมนะเป็น Measure นะครับ
หนึ่งสองสามตุ่ม ก็แสดงผลด้วยความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวดูในมุมถัดมาครับอาจารย์อขอ save ไฟล์แล้วดู sizing นิดนึงครับ
อา อันนี้เดี๋ยวอาจจะ
เมื่อ
Average ไหมครับ
ไม่ต้องแล้วครับ
ไม่ต้องแล้วนะครับ
อ่า
โอเค อา เซฟนะครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ย เราที่ผ่านๆมาเรา save ก่อนที่จะวางของนะ แต่อันนี้ไม่เป็นไร
อืม
ลองดูนะครับ
อืม
อ่า ผมเป็น เอาเป็นคำว่า Live แล้วกันเนาะ
อ่า เป็น
อา
อ๋อ
ไลฟ์
นะครับ โอเค
ได้เลยครับ อืม save ตุ้มนะครับอ่ะ ไปดู
โอเค
sizing กันนะครับว่าตอนแรกเมื่อกี้ถ้า direct query ยี่สิบ กว่า K import ยี่โอเป็น meg เลย อันนี้
ห้าเค
ห้า เค
ห้า เค นะ K นะ ไม่ไม่ผิดนะ ไม่ใช่ห้า meg นะ
ห้าเค
โอ้โห มันเก็บอะไรวะเนี่ย
เรียกเรียกว่าไม่ได้เก็บดีกว่า
เก็บ connection string
เออ
<laughs> แทบ
เออ
นะครับ
จะไม่ได้เก็บอะไรเลย
เก็บในฝั่ง Visualize แล้วก็ Connection String นิดหน่อย
ครับ
เออก็เนาะเราสร้างเป็น
อือฮึ
Table อ่ะ นี่คือโหมด Live ครับ ดังนั้นเป็นโหมดที่สามารถใช้งานกับ sql Server Analysis Service นะครับ ในส่วนของ Data ทั้ง Tabular แล้วก็ Multi Dimension
ใช่ครับ ต่อไปที่ Analysis Service ทั้งทั้งแล้วแต่เลยจะเป็น Tabular Data Model จะเป็นอ่าตัว
โอเค
Multi Dimensional Data Model หรือเป็นตัว
ได้
Azure Analysis Service Azure Analysis Service มีแค่ Tabular Data Model นะครับ
โอเคนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่มีความรู้เรื่อง DAX ดี เอ อะไรเงี้ย โอ้โห จะช่วยทำ Data Model ได้นะครับ สุดยอดมากๆ นะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Live Connection ครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูในโหมดที่ สี่ ชื่อว่า Composite Mode หรือเรียกว่า Mix Mode นะครับ ในส่วนของตัว Mix Mode เป็นยังไงครับ อาจารย์ภัคพงศ์
อ่ามันก็เป็นส่วนผสมนะครับ ระหว่าง Import กับตัว
ระหว่าง
Direct Query
Direct Query สอง ตัวนี้นะครับ
นะครับ
มาอยู่ในไฟล์เดียวกัน บางส่วน Import Load เข้ามา บางส่วนเป็น Direct Query อาจารย์มองว่าเหมาะเหมาะกับข้อมูลประมาณไหนอะมี Import อยู่แล้ว แล้วเราก็เอา Direct Query เข้ามา ก็โหมดอย่างเงี้ยเรียกว่า Composite ครับ